เทศบาลนครขอนแก่นนำร่องแพลตฟอร์มดิจิทัลข้อมูลเมืองเพื่อสู่เมือง smart city อย่างเต็มตัวค่ะ เทศบาลนครขอนแก่นค่ะจับมือกับบริษัทเบสร็อกอนาไลติกจำกัดเนาะค่ะบริษัทในเครือปตท.นี่แหละค่ะได้ลงนามบันทึกความเข้าใจหรือว่า เอ็ม โอ ยู ว่าด้วยการพัฒนาและก็เผยแพร่แพลตฟอร์มดิจิทัลข้อมูลเมืองหรือว่า City Digital Data Platform เนาะค่ะเพื่อนำผลการศึกษาวิจัยการวิเคราะห์ข้อมูลเมืองมาเป็นส่วนประกอบในการคาดการณ์มานำมาวางแผนติดตามผลตลอดจนแก้ไขปัญหาต่างๆของเมืองอันสินำไปสู่การมีข้อมูลที่ถูกต้องทันสมัยสามารถใช้งานได้อย่างสะดวกทันต่อสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นบ่ว่าสิยามปกติหรือว่าในยามฉุกเฉินและก็นำไปใช้ประโยชน์ในการพัฒนาเมืองได้อย่างยั่งยืนค่ะ
นายธีรศักดิ์ ทีฆายุพันธ์นายกเทศมนตรีนครขอนแก่นค่ะเพิ่นก็ได้บอกว่าเทศบาลนครขอนแก่นได้เฮ็ดข้อมูลเพื่อพี่น้องประชาชนโดยเฮ็ดข้อมูลให้ทันสมัยนำไปใช้ประโยชน์ในการพัฒนาเมืองได้จริงมีความน่าเชื่อถือค่ะแล้วก็ผู้บริหารสามารถนำข้อมูลมาใช้ในการตัดสินใจวางแผนการพัฒนาเมืองได้ทันทีเฮ็ดให้มีเป้าหมายที่ชัดเจนในการพัฒนาเมืองค่ะสามารถเรียนรู้ได้ว่าเจ้าของมีจุดอ่อนหม่องใดจุดแข็งหม่องใดมีโอกาสหรือว่าอุปสรรคแบบใดบ้างเนาะให้ได้ใส่ข้อมูลนี่เป็นประโยชน์ค่ะสามารถเผยแผ่ข้อมูลสาธารณะได้นะคะให้ผู้ที่มีส่วนได้เสียทางด้านความคิดการออกแบบวิเคราะห์พัฒนาเมืองให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นค่ะอีกทั้งนำมาสู่ความโปร่งใสมีความไว้วางใจต่อกันนะคะสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนต่อการบริหารงานขององค์กรได้พร้อมค่ะจังใดก็ซ้ำค่ะด้านการทรัพยากรก็ยังคงมีอยู่จำกัดบ่ว่าสิเป็นงบประมาณนะคะรวมไปถึงทรัพยากรคนทรัพยากรเวลาค่ะเพราะฉะนั้นข้อมูลจังเป็นสิ่งสำคัญที่สินำมาเป็นประโยชน์ในการพัฒนาเมืองได้อย่างยั่งยืนค่ะ
ค่ะในด้านกระบวนการเปลี่ยนแปลงอาจสิค่อยๆเกิดขึ้นค่ะซึ่งก็คิดว่าต้องเป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกต้องมีเทคโนโลยีที่เข้าถึงได้ง่ายเป็นเทคโนโลยีที่จ่ายไหวเนาะค่ะและก็เป็นเทคโนโลยีที่ล้ำยุค ก็ตามที่ก็ขึ้นอยู่กับความร่วมมือกับทุกฝ่ายทั้งเทศบาลประชาชนเพื่อให้เกิดประโยชน์ใหญ่อย่างสูงสุดเนาะค่ะและก็เมื่อจัดเฮ็ดแพลตฟอร์มเสร็จแล้วเนี่ยก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับเมืองหรือว่าท้องถิ่นอื่นทั่วประเทศพร้อมไปฟังเสียงท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลนครขอนแก่นกันค่ะ
ปัจจุบันเราจะใช้เจ้าหน้าที่เป็นคนออกไปปฏิบัติการ ไปถ่ายรูปในพื้นที่ ไปถ่ายรูปที่ดิน ถ่ายรูปอาคาร ไปถ่ายรูปป้าย เพื่อที่จะได้เป็นฐานข้อมูลในการชำระภาษี แต่เมื่อมีความร่วมมือในด้านนี้แล้วต่อไปนี้เราจะมีโดรนซึ่งจะบินอยู่ในเขตเทศบาลนครขอนแก่น ความชัดเจนของโดรนเนี่ยสามารถถ่ายที่มีความละเอียดชัดถึงขนาด สองเซนติเมตรได้เลย ต่อไปนี้ที่ดินต่างๆที่เกิดขึ้นในเมืองขอนแก่นเนี่ยมันจะอยู่ในข้อมูลตรงนี้หมดเป็นดิจิทัล เราจะมีรถที่ติดเซ็นเซอร์ จะวิ่งไปตามถนนต่างๆ ตรอกซอกซอย เพื่อที่จะบันทึกข้อมูลทางด้านป้าย ป้ายต่างๆที่เกิดขึ้นตามร้านต่างๆ มันจะเป็นข้อมูลที่จะเป็นข้อมูลฐานให้เราในการที่จะจัดเก็บ ต่อไปนี้เวลาคนจะมาชำระภาษีเนี่ยเราก็จะดูตามข้อมูลที่เราจัดเก็บ และโดยเฉพาะข้อมูลเหล่านี้จะมีการอัปเดตอยู่เรื่อยๆ ก็จะมีการบินเป็นระยะระยะ